ทำงานเก็บเงินสะสมซื้อสลากออมสิน ไม่มีปัญญาไปเล่นหุ้นเพราะขาดความรู้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในหัวข้อ topic นี้กันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามีคนคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์แชร์ความรู้นะครับแชร์ ความเห็นมานะครับเขาแชร์มาว่าขอบคุณมากที่ให้คำแนะนำสำหรับคนไม่มีความรู้ทำงานเก็บเงินนะครับได้ก็สะสม นะซื้อสลากออมสินนะไม่มีปัญญาไปเล่นหุ้นเพราะขาดความรู้นะครับ นี่คือนะครับมุมมองหนึ่งนะที่ถ่ายทอดเรื่องราวการเก็บออมผ่านสลากออมสินนะครับซึ่งมันตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ถนัดในเรื่องของการเสี่ยงสูงนะครับอย่างประเภทหุ้น นะครับอะไรพวกเนี้ยนะ เขาก็เลยเน้นความชัวร์มากกว่าความเสี่ยงนะครับด้วยการเอาเงินนั้นนะครับเอาเงินที่ปล่อยไว้อยู่เฉยๆเนี่ยไปฝากในสลากออมสินเพราะอย่างน้อยมันการันตีว่าถ้าฝากครบตามจำนวน1ปี2ปีตามที่กำหนดยังไงก็ได้ดอกเบี้ยและมีโอกาสลุ้นรางวัลในระหว่างทางด้วยนะครับ อ่ะเรามาดูกัน ยอมรับในสิ่งที่เราไม่รู้นะครับอย่าเสี่ยงการเล่นหุ้นไม่ใช่เรื่องผิดนะครับแต่การเล่นหุ้นโดยที่ไม่มีความรู้คือความเสี่ยงยิ่งใหญ่มากนะครับใครเคยเปิด พอร์ตใครเคยดูแอปนะครับจะเห็นว่า เขียวเขียวขึ้นขึ้นลงลงนะครับอาจจะปวดหัวได้บางคนไม่ชอบความเสี่ยงเลยนะ ไม่กล้าเห็นตัวเลขเวลามันตัวเลขแดงๆรับไม่ได้นะครับปวดหัวนอนเครียดนะครับนอนไม่หลับนะ เพราะนั้นแสดงว่าคนนั้นนะอาจจะไม่เหมาะนะครับกับการเล่นพวกหุ้นที่มันมีความเสี่ยงสูงอยู่นะครับ นะรวมถึงคนที่ไม่มีความรู้ด้วยนะจะไปตามเขาอย่างเดียวเนี่ยนะครับเงินหายไปยุ่งนะครับเพราะนั้นทางเลือกของการออมใน สลากนะครับเป็นทางเลือกที่เงินต้นยังไงยังไงก็ไม่หายนะครับแน่นอน 100% หลับฝันดีนะครับแล้วก็ คุณพรุ่งนี้เช้าอาจจะถูกหวยก็ได้ไม่แน่ ความภูมิใจในวินัยมากกว่ากำไรแน่นอนว่าทุกเดือนหลังหักค่าใช้จ่ายนะครับนะก็จะมี คนนี้ก็จะมีการเงินส่วนหนึ่งเอาไว้นะครับพอสะสมเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยก็เอาไปซื้อสลากนะครับอย่างน้อยการสร้างวินัยบังคับตัวเองให้ออมเอาไว้ในรูปแบบสลาก1ปีหรือ2ปีก็ตามเนี่ยนะครับ อย่างน้อยได้อัตราดอกเบี้ยมากกว่าเงินฝากทั่วไปนะครับและมีโอกาสลุ้นรางวัลหรือถูกรางวัลอื่นๆนะครับก็ลุ้นเอา นะลุ้นวัน ที่1นะครับหรือวันที่16นะบาง แล้วแต่สลากอายุเท่าไหร่นะครับได้รางวัลเล็กๆบ้างนะบางวันอาจจะเป็นวันของเราที่ได้รางวัลใหญ่ก็ไม่แน่ เพราะนั้นเรามาเปรียบเทียบกันเล็กน้อยดีกว่าว่า ทำไมการเล่นหุ้นนะแบบไม่มีความรู้จึงเสี่ยงนะครับในขณะที่สลากออมสินนะครับแบบไหน ความรู้สึก มันดีกว่ากันหรือแบบไหน เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตารางนี้ไม่ใช่ตารางที่การันตีอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นตารางเปรียบเทียบคร่าวๆมาดูกันความรู้สึกในเรื่องเงินต้นนะการเล่นหุ้นแบบไม่รู้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะลดลงนะเกิดการติดดอยถ้าไปเล่นหุ้นปั่นเล่นหุ้นตามกระแสนะครับที่กระแสมา ในขณะที่ออมสินเนี่ยแม้ตัวเงินต้นมันจะอยู่เท่าเดิมนะ ไม่ได้พัฒนาอะไรไปไหนนะครับมันแช่อยู่อย่างนั้น ในเรื่องของความเครียดแน่นอนว่าการเล่นหุ้นเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีความรู้เนี่ย ยังไงยังไงนะครับก็เครียดสูงนะต้องเช็คราคาต้องตามติดนะครับบางคนเครียดเป็นอาทิตย์นะครับในขณะที่สลากออมสินไม่ต้องไปซีเรียสนะครับซื้อแล้วก็ทิ้งปล่อยลืมอะไรอย่างเงี้ยนะครับปล่อยเลย มาดูทีค่อยถูกรางวัล ความรู้ที่ต้องใช้แน่นอนการเล่นหุ้นเนี่ยนะครับแบบไม่ ความรู้ต้องใช้สูงมากนะมันไม่ใช่แค่การไปซื้อตามเขานะใครๆก็ซื้อได้ซื้อตามเขามันต้องศึกษาข้อมูลอ่านงบการเงินให้เป็นรู้ว่าเราซื้ออะไรอยู่ นะครับคุณกำลังซื้ออนาคตอยู่หรือคุณกำลังซื้อ แค่วันพรุ่งนี้อย่างเดียวมันก็ต้องดูให้ดี ในขณะที่สลากออมสินเองแทบไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากนะครับมันเข้าใจง่าย นะครับดูคลิปวิดีโอผมก็เข้าใจแล้ว ผลตอบแทนแน่นอนการเล่นหุ้นมัน high risk high return นะครับความเสี่ยงสูงก็จริงนะแต่มีโอกาสที่จะทำให้คุณพลิกหน้ามือ พลิกหลังมือเป็นหน้ามือเลยทีเดียวนะครับคืออยู่ๆปุ๊บกลายเป็นเศรษฐีเลยก็เป็นได้ นะแต่ต้องมีความรู้นะครับ ส่วนสลากออมสินยังไงยังไงมันค่อยๆเติบโตนะครับดอกเบี้ยมันน้อยอยู่แล้วนะก็พูดตรงๆเลยนะครับแล้วก็มีรางวัลให้ลุ้นนะครับแน่นอนว่าโอกาสจะถูกรางวัลใหญ่มันก็มีน้อยมันขึ้นอยู่กับ เฉลี่ยเงินต้นน่ะ ตามหลักสถิตินะครับเงินต้นน้อยโอกาสที่จะถูกแบบสถิติมันก็น้อยตามแต่มีโอกาสถูกไหมก็มีนะครับ ช้าแต่ชัวร์ก็ถึงเส้นชัยเหมือนกันแน่นอนว่านะครับ การออมทุกประเภทอะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามหรือการลงทุนแบบไหนก็ตามนะครับหากเรารักษาวินัยให้ดีที่สุดนะครับวันหนึ่งนะเราก็จะถึงเส้นชัยเหมือนกันนะครับ หรือในตัวสลากออมสินอาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งในการพักเงินนะครับก่อนจะเอาเงินก้อนนั้นไปลงทุนในตลาดหุ้นก็ได้นะบางที เรายังไม่มีความรู้เราก็หาแหล่งพักเงินที่มันสบายๆไม่ต้องเครียดก่อนพอเรามีความรู้แล้วนะครับค่อยสวิตช์นะครับไป เอาเงินนั้นไปลงกับ การลงทุนประเภทอื่นๆนะครับ สรุปแล้วนะครับ การเก็บเงินนะเป็นเรื่องที่ไม่ยากลำบากกว่าที่คิดนะครับ แต่การรักษาเงินนั้นนะครับ บางครั้งถ้าเราไม่มีความรู้นะครับ เงินนั้นก็อาจจะรักษาไม่ได้ก็ได้นะ เพราะนั้นการเลือกนะครับแหล่ง ที่เก็บเงินนะครับให้มันเหมาะกับสิ่งที่เรารู้นะครับ มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะที่ต้องพิจารณานะครับ เรามีความรู้เท่านี้นะครับ เราอาจจะไม่เหมาะกับการเล่นหุ้น หรือไม่เหมาะกับการลงทุนในกองทุนอะไรแบบนี้นะครับ ก็ยังก่อนนะเดี๋ยวไว้ศึกษาหาข้อมูลแล้วค่อยสวิตช์เงินไปก็ได้นะครับ เพราะเป้าหมายสูงสุดไม่ใช่ลงทุนตามกระแสนะครับ แต่คือการสร้างเส้นทางของเราเอง มั่นคงทางการเงินในแบบที่เราสบายใจนะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ